เรามีกองเชียร์ของไกรทองพียูผ้าใบจากสุราษฎร์นะครับ
คนบ้านผมบ้านผม
คนบ้านเดียวกัน
สุราษฎร์
บ้านเดียวกันกับพี่หลวงนะพี่หลวงนี่คนใต้นะพี่หลวงหน้าตาไม่เหมือนคนใต้เลย มาจากสุราษฎร์มาเชียร์ใครเชียร์ใครไกรทองเชียร์ใครครับ
ไก่ทองครับ
เชียร์ใครครับ
ไก่ทอง
ไก่ทองเหรอไก่ทองโอ้โหมีไก่ทอง
ครับผมไก่
ไก่ทองนะ ไหนแม่ไก่ทองนี่แม่ไก่ทองอ่ะ เป็นไก่ทองซ้อมมาดีไหม ซ้อมดี
ค่ะ
มั่นใจป่ะวันนี้
มั่นใจค่ะ
โอ้เมื่อเช้าเจอไก่ทองมากับพี่เลี้ยงเทรนเนอร์ชื่ออะไรนะเทรนเนอร์พี่ไก่ทอง ฮะ
ครูบูม
คุณบูมเหรอน้องบูมไหน พ่อไก่ทองพ่อไก่ทองโอ้โหมานี่มายืนใกล้ๆกัน คุณคนที่ไหนคุณคนที่ไหน
คนสุราษฎร์ครับ
คนสุราษฎร์
ดอนสัก
ดอนสัก
ครับผม
เป็นคนสุราษฎร์คนใต้เลยนะ
ครับ
แล้วพี่คนที่ไหนครับ
สุราษฎร์ค่ะ
สุราษฎร์เหมือนกันเหรอ ไม่ข้ามสายพันธุ์นะไม่มาทางอีสานนะ <laughs> นี่ใต้แท้นี่คือกองเชียร์ของ ไกรทองพียูผ้าใบมั่นใจไหมมั่นใจไหม
มั่นใจค่ะ
มั่นใจทำยังไงมั่นใจทำไงมั่นใจทำไง
100% มั่นใจ
ชูอะไร โอ้ชูโป้มั่นใจทำไงมั่นใจชูโป้ชูโป้ โอ้โหชูโป้ทั้งนั้นเลยไม่มีลิโป้มั่นใจว่าลูก
มั่นใจครับ
โอ้โหมั่นใจ ในหัวมั่นใจไหมในหัวมั่นใจไหม
นี่หัวหน้าค่าย
หัวหน้าค่ายมั่นใจ หัวหน้าค่ายมั่นใจพี่มั่นใจไหม
มั่นใจครับ
โอ้โหนี่คือกองเชียร์จาก สุราษฎร์ธานีนะ ไกรทองพียูผ้าใบโอ้โห ไกรทองพียูผ้าใบนะครับ FC นี่คือกองเชียร์ของไกรทองพียูผ้าใบทุกคนมั่นใจหมดนะวันนี้ แพ้ชนะคือเกมกีฬาแพ้ชนะคือเกมกีฬาครับ ไม่ว่ากันนะไม่ว่ากัน